สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพามาชม อีกหนึ่งยี่ห้อนะครับเคียวริทสึนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น เอส อาร์ อี นะครับ สองสามห้าห้า จี นะครับ G นี่ก็คือรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วสอง เอ่อ สองสามห้าห้า ก็คือรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับ รุ่นก่อนหน้านี้ก็จะเป็น สองสามห้าศูนย์ จี อันนี้ สองสามห้าห้า จี นะครับ ก็เปลี่ยน body นะครับ ต่างกันตรงนี้นะฮะตัวนี้จะโปร่งขึ้นนะฮะ ขอบท่อนี่จะจะใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นเพื่อเพื่อให้มัน เรื่องของความร้อน ระบายความร้อนได้ดีอะไรเงี้ย นะครับ อ่ะนี่นะเดิมๆญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เช่นเคยนะครับขายอยู่ที่ สามพันหกร้อย บาทนะครับรวมส่งนะครับ สามพันหกร้อย รวมส่งนะครับ ติดกระปุกเอ็นมาจากญี่ปุ่นเลยพร้อมกับเอ็นซอเอ็นฟันเลื่อยอ่ะ นะครับจากญี่ปุ่นเลย นะครับใครที่ชื่นชอบเอ็นก็เล่นรุ่นนี้ได้เลยนะครับ ซื้อแต่เอ็นอย่างเดียว นะครับน้ำหนักเบาแล้วลานดึงเบาด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ สามพันหกร้อย รวมส่ง สวิตช์เปิดขึ้นบนนะครับเคียวริสึ ลานเบา ติดแล้วชกลง นี่ อ่าดับเครื่องหนึ่งอีกทีหนึ่ง ลากออกนะครับสวิตช์สวิตช์ อ่า ติดง่ายนะครับ อ่านี่นะครับใครที่ชื่นชอบตัวเบาๆสำหรับ เอ็นแม่บ้านผู้สูงวัยนะครับใช้เอ็นเป็นหลัก แล้วเครื่องเบาๆแล้วก็ลานดึงเบาใช้งานทนๆตัวนี้เป็น แมกนีเซียมนะครับเป็นเนี่ย นะครับ นะครับมันจะทนความร้อนได้ดีอ่ะ ลองดูครับใครที่ชื่นชอบครับ สามพันหกร้อย รวมส่งครับของแถมมี สายสะพายอย่างเดียวเนาะอันนี้แถมเป็น เอ็น ไป ครับผมสวัสดีครับ